สวัสดีครับ วันนี้จะพบกับผมแซงริวเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีภารกิจตามล่าหาเจ้าจิ้งหรีดนั่นเองนะครับอ่าถ้าตามภาษา แถวบ้านผมนะครับ เรียกว่าแมงกุ่งกิ่งนะครับ คือจะเป็นจิ้งหรีดนั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะหากินยากนิดหน่อยเพราะมันเป็น เขาเรียกว่าช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ คือถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอ่ะจะเป็นอะไรที่หาง่ายมาก เพราะว่าขุยของเจ้าจิ้งหรีดน่ะมันจะ เป็นลักษณะของมันเลยคือจะมีขุยตรงปากรูคือเป็นจุดสังเกตได้ง่ายมากเลยนะครับ ในการหา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ ด้วยความพยายามของเราครับ เราจะหาให้ได้ครับ ไปเลย เดินคู่มาเลย อ่าลักษณะการสังเกตง่ายๆนะครับ คือจะอยู่ตามเขาเรียกว่าตามใต้ต้นไม้นะครับ ที่ว่าเป็น พุ่มใหญ่ๆนะครับ อ่าจุดสังเกตง่ายคือจะ มีขุย มีขุยอยู่ตรงปากรูนะครับ ครับอย่างพุ่มไม้อย่างนี้นี่ควรสังเกตนะเพราะว่า มีมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ที่อยู่ใต้ใต้ต้นไม้หรือว่าใต้พุ่มต่างๆนะครับ เพราะว่า หนึ่งแล้วการที่อยู่ใต้พุ่มต้นไม้คือเป็นการพรางตัวนะครับ หรือ หลบซ่อนจากนักล่านั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเราเจอแล้วนะครับ นี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าขุยของเจ้าจิ้งหรีดนั่นเองที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ ลักษณะขุยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คือจะมีดินกองอยู่ตรงปากรูนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนาะก็ จะเขาเรียกว่า จะ เขาเรียกว่าลักษณะทางหรือลักษณะรูของจิ้งหรีดมันก็จะ หายากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ถ้าถ้าเราขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ครับ มันจะมีรูของมันอยู่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับครับ เอ่อถ้าช่วงนี้หาก็ต้องสังเกตดีๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังทำการขุด เจ้าจิ้งหรีดอยู่นะครับ อ่า ระยะของรูเจ้าจิ้งหรีดก็ คือ แล้วแต่บางตัวนะครับคือว่าบางบางรูอาจจะอยู่ลึกอยู่ตื้นไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการขุดตามรูไปเรื่อยครับขุดตามรูไปเรื่อย ปึ๊บเนี่ยเรากำลังขุดอยู่นะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ อาจจะมองหาได้ยากนิดหน่อยนะครับ แต่ มีครับมีเจอแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีตามฤดูนะครับ แล้วอีกอย่าง อ่าเสียงของเจ้าจิ้งหรีดก็ เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะครับ แล้วคืนนี้เสียงดังมากครับ แล้ว รสชาติของเจ้าจิ้งหรีดคือ เยี่ยมมากครับ คืออร่อยมากครับพอมันออกมันๆครับ นี่ครับ อ่า นี่คือจิ้งหรีดที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันหนึ่งตัวนะครับ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ไฟเป็นเห็นที่ นี่ครับ เรามีผู้ช่วยนะครับ เป็น หมาของเราเองครับ นี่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 ครับ นี่นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า จิ้งหรีดที่อยู่รูลึกๆหรือหรือรูตื้นนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ ถ้าถ้ารูตื้นครับ เราขุดแค่ครั้งสองครั้งก็จะเจอตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่า เจอตัวที่ขุดรูลึก ก็จะใช้เวลาขุดยากนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวที่สองเรานะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เจออีกแล้วนะครับ คือสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา เจอรูของจิ้งหรีดแล้วนะครับ มันจะ อยู่ใกล้ๆกันครับ คือหาไม่ยากครับ คือ เดินไปอีกหน่อยนึงเลยอยู่ใกล้บริเวณใกล้ๆจะเจอเลยนะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆจะเจอเลยนะครับ คือ อยู่ไม่ไกลนะครับส่วนมากเจ้าสัตว์พวกนี้อยู่ไม่ไกลกันนะครับ สามารถหาได้ง่ายครับ อ่านี่ครับ อ่า เราได้อีกแล้วนะครับ คือ เอาตรงคือหาไม่ยากครับจิ้งหรีดครับ แต่ว่าอ่า ต้องใช้เขาเรียกว่าความ พยายามในการขุด นิดหน่อยนะครับ คือ ก็ การหาจิ้งหรีดคือไม่ยากนะครับ ไม่ยากแต่มันคือต้องใช้เขาเรียกว่า ความพยายามในการขุดนิดหน่อยนะคือหนึ่งแล้วบางครั้งบางทีรูมันอาจจะอยู่ลึกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เราก็ได้มาพอ จำนวนหนึ่งนะครับเราก็จะหากันต่อเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ จุดสังเกตง่ายๆครับ คือจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับจิ้งหรีดนะครับ คืออยู่ใกล้ๆกันนะครับ จุดสังเกตรูก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ คือจะมีอ่ารูแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า ขุยดินนะครับ ที่แบบ เจ้าจิ้งหรีดเราได้คุยนะครับ ได้คุยทิ้งปิดปากรูไว้นะครับ เราสังเกตได้ง่ายครับ ก็ สังเกตดูง่ายๆนะครับ สังเกตดูจากเหงื่อผมง่ายๆนะครับ คือ เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก เพราะว่า อ่าจิ้งหรีดนี่เป็นสัตว์อะไรที่ว่าหากินยากครับ ถือว่าหากินยาก เพราะว่าหนึ่งแล้วอ่ะมันไม่มีใครเข้ามาไล่ขุดตามพื้นดินอย่างผมนะครับ คือ สามารถซื้อกินก็ง่ายกว่าใช่ไหมเพราะว่า ไปตามแถวตลาดก็สามารถซื้อรับประทานได้แล้วนะครับ แต่ แต่ผมผมคิดว่าการที่เราไป ซื้อตามแถวตลาดอ่ะมันอาจจะ มีการที่ว่าเลี้ยงโดยใช้อาหาร หรือว่าเป็นพวก อ่าที่ไม่ใช่พืชนะครับ อย่าง อย่างที่ผม อย่างที่ผมเจอคือหนึ่งผมเคยกิน อ่าจิ้งหรีดที่ว่าตามแถวตลาดแล้วมันมีกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นหัวอาหารอะไรเงี้ยนะครับเลยทำให้ผมว่าทำให้ผมคิดว่าแบบ การที่เรากินอย่างเงี้ย คือมันมันเหมือนแบบว่ามันไม่ มันเหมือนไม่อันเนี้ยไม่ปลอดสารโดยตรงครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรามาขุดตามแถวพื้นดินหรือตามแถวสวนอะไรเงี้ยครับ คือ จิ้งหรีดพวกเนี้ยคือมันมันกินใบไม้ครับ มันทำให้แบบ กลิ่นของเจ้าจิ้งหรีดมันไม่แรงครับและอย่างทำให้ ตัวรสชาติของจิ้งหรีดมันขึ้นและทำให้เราน่ารับประทานมากขึ้นเองนะครับ ไปไปหากันต่อเลยด้วยครับไป อ่านี่นะครับนี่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 ครับ ลักษณะขุยนะครับ ที่ว่า อ่า นี่นะครับ ลักษณะการสังเกตของขุยจิ้งหรีดของเราครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือ จะมีเขาเรียกว่าขุยดินนะครับ นี่ปกอยู่ปากรูนะครับ เราเจอใช่ไหมเราก็ทำการนี่แหละครับ เราทำการเปิดปากรูได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันยังดมอยู่นะมัน ข้างนอกดีกว่าข้างในยุงเยอะเกิน นะครับ ก็หามาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ คือ ตามสภาพแวดล้อมที่เราเห็นนะครับ คือว่ามัน มียุงนะครับ คือว่าเรามาหากันอ่า ใกล้ๆป่านะครับ ก็ ปัญหามันคือมีว่ายุงเยอะครับ ยุงเยอะ เราได้เปลี่ยน location ไปหาทางด้านนอกป่าดีกว่านะครับ อ่าเราเดินมาสักพักนะครับ จาก ในป่านะครับ เราก็มาเจออีกแล้วนะครับ นี่นี่รูมันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราทำการขุดเลยครับ เหมือนเดิมครับ ขุดแล้วก็แหย่หารูครับ นี่นะครับ เราเจอพอเราแหย่เจอรูแล้วเราก็ขุดตามรูที่เราเจอเลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการขุดจิ้งหรีดนี่ไม่ยากนะครับ ใช้อย่างเดียวคือความพยายามครับ เพิ่มมาใกล้ นี่นะครับนานี่นะครับ ลักษณะจิ้งหรีดที่ว่าอยู่รูไม่ลึกนะครับ นี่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  เราขุดอ่าไม่ถึง ศอกนึงครับ ไม่ถึงศอกนึงเราก็ได้เจอนะครับนี่นะครับ ลักษณะการอยู่ของจิ้งหรีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับจิ้งหรีดจะหันหน้าเข้าทางด้านในของรูนะครับ แล้วโผล่ด้านขาออกมานะครับ อ่านี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการดึงออกมาเลยเลยนะครับ ชิบ ชิบชิบ อ่านี่ครับ นี่ครับคือจิ้งหรีดที่เราขุดได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคือ ช่วงนี้ดีก็คือมันเป็นหน้าฝนนะครับ คือจิ้งหรีดจะไม่จะไม่ขุดรูลึกนั่นเองนะครับ เพื่อ อ่า เพื่อยามฉุกเฉินช่วงเวลาน้ำท่วมหรือฝนตกเยอะเกินนะครับจิ้งหรีดไม่ได้มีอ่า ระยะเวลาในการออกรูหรือหนีน้ำท่วมที่ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่สุดเราก็เจออีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็หามาได้พอสมควรนะครับเนาะ เรา พอแค่นี้ดีกว่าครับเพราะว่าหนึ่งแล้วการที่หาต้องใช้เขาเรียกว่าใช้พลังงานแล้วก็ เหนื่อยมากนะครับ ก็ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำเจ้าจิ้งหรีด กันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเราจะทำยังไงเราจะ ล้างยังไงให้สะอาดและสามารถรับประทานได้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็หลังจากที่เราได้ทำการทำความสะอาดจิ้งหรีดของเราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนี่ขั้นตอนการทำก็เป็นงี้นะครับ ดึงหัวออกนะครับแล้วก็ ดึงเอาขี้ข้างในออกแล้วก็ เรา ทำการล้างนะพอมาทำการล้างเสร็จแล้วก็มาคลุกกับ น้ำปลาก็ได้นะครับหรือว่าซอส ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบนะว่าเราจะ คลุกกับอะไรนะครับ แล้วก็ภาชนะที่เราต้องใช้ในการ ทำจิ้งหรีดของเรานะครับคือหนึ่งครับน้ำมันครับ แล้วก็อาจจะมี เป็นเขาเรียกว่าเครื่องครัวสนามนะครับคือ ต้องการจะให้คลิปนี้แบบ เลียวมากที่สุดนะครับคือต้องทำ กินตั้งแต่ในสวนของเราเลยนะครับนี่นะครับ เราได้มาเราทำกินเลยนะครับทำกินกับที่เลยนะครับ เพื่อให้รสชาติของที่เรามีความแบบอร่อยมากขึ้นนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นเจ้าแก๊สกระป๋องของเรานะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า นี่นะครับ แก๊สกระป๋องของเรานะครับ ขั้นตอนการใช้แก๊สกระป๋องของเราก็ไม่ยากนะครับ เราเอ่ออ้าขานะครับของเจ้าเตาแก๊สกระป๋องของเรานะครับออกนะครับพอ เราอ้าเสร็จแล้วเราก็นำแก๊สกระป๋องของเรานะครับมาเสียบใส่ได้เลยนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราเสียบนี่นี่คือช่องนะครับช่องนี้ไว้เสียบแก๊สกระป๋องของเรานะครับนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่คือแก๊สกระป๋องของเรานะครับลักษณะนะครับ แล้วก็ทำการใส่นะครับ ใส่นะครับมันจะมีฟันล็อกของมันอยู่นะครับฟันล็อกอยู่ตรงนี้นะครับกับแก๊สกระป๋องทำให้มันตรงกันนะครับ แล้วเราก็กดครับแล้วก็ทำบิดครับทำการบิดครับ บิด บิดให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้แก๊สกระป๋องของเรานั้นเกิดการรั่วไหลนั่นเองนะครับ พอเราบิดแน่นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลักษณะแก๊สของเรานะครับอ่า อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่จะขาดไม่ได้คือกระทะของเรานั่นเองนะครับ อ่าเป็นไงครับกระทะของเรานี่อ่า จำเป็นมากๆนะครับ และราคาถูกด้วยนะครับสามารถพกพาไปไหนก็ได้นั่นเองนะครับเนี่ยเป็นกระทะสีดำเล็กจิ๋วๆเองนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการทอดจิ้งหรีดของเรานะครับ ขั้นตอนแรกจุดไฟก่อนครับ และอีกอย่างนะครับ คือเตาแก๊สเราจะมีที่จุดไฟอยู่ด้านข้างนี่นะครับ ให้เราทำการกดลงนั่นเองครับ แต่ ก่อนที่เราจะกดนั้นเราต้องหมุนวาล์วเพื่อปล่อยให้แก๊สในกระป๋องของเราออกมาก่อนเองนะครับ ถึงทำการจุดนะครับ ครับ เราดูขั้นตอนการใช้กันเลยนะครับ มาเรามาดูวิธีการใช้กันครับ ขั้นตอนแรกครับทำการหมุนวาล์วที่กระป๋องก่อนนะครับ ที่ตัวเตาแก๊สเรานะครับ พอหมุนเสร็จแล้วเราทำการกดจุดไฟได้เลยครับ อ่านี่นะครับ ไฟเราก็ได้ทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอเราทำการจุดไฟเสร็จแล้วทำการตั้งกระทะของเราได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ พอเราตั้งกระทะของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการใส่ น้ำมันพืชที่เราเตรียมมาได้เลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ นะครับเรา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือรอกระทะรอร้อนนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรอกระทะรอร้อนเองแล้วก็นำจิ้งหรีดที่เราได้คลุกซอสมานะครับ ลงไปทอดได้เลยนะครับ อ่าจิ้งหรีดเนี่ยครับอ่าเป็นเมนูที่ผมคิดถึงนะเพราะว่าเมื่อก่อนช่วงที่ผมกำลังยังเขาเรียกว่ายังเด็กนะครับ คือพ่อของผมเคย พาผมนะครับ ไปขุดจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ มันก็เป็นช่วงที่เด็กแล้วนะครับเนาะก็พากันไปขุดแล้วในช่วงที่ว่าเราเป็นเด็กไงเราเพิ่งได้แบบกินอะไรอย่างนี้เป็นครั้งแรกครับ มันเลยทำให้เราแบบ รู้สึกแบบชอบ เพราะว่าจิ้งหรีดในช่วงนั้นคือมันตัวใหญ่แล้วช่วงมันมันมีไขมันที่มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็อีกอย่างนะครับจิ้งหรีดในช่วงหน้าร้อนนะครับ จะเป็นจิ้งหรีดที่ตัวใหญ่มาก เพราะว่า อ่าช่วงนั้นจิ้งหรีดจะมีการเขาเรียกว่ากินเพื่อสะสมไขมันนั่นเองนะครับ จะทำให้แบบ เป็นรสชาติที่น่าจดจำมากเลยครับ อ่านะพอกระทะเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราทำการใส่จิ้งหรีดของเราลงไปเลยนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้นะครับ เรา ก็ทำการทอดแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า ทอดมันลงไปนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สิ่งแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า น่ากินครับ คือความหอมครับ คือ เราได้เอาจิ้งหรีดมาคลุกเคล้ากับซอสนะครับ มันทำให้เกิดเขาเรียกว่าความหอมนะครับ แล้ว เวลาที่ซอส ได้มาเจอกับน้ำมันนะครับทำให้กลิ่นมันหอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ทำการทอดไปเรื่อยนะครับ แล้วทำการทำการคนไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่อยากจะบอกว่าอร่อยนะครับ อร่อยมาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ เป็นเป็นอาหารโปรดผมอย่างนึงเลยครับ ในการ กินนะคือผมชอบมากชอบมากครับ และอีกอย่างครับ คือเมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าน้ำท่วมบ่อย แล้วตามสวนตามอะไรเงี้ยครับ คือ น้ำมันท่วมรูใช่ไหมครับแล้วจิ้งหรีดอ่ะมันจะขึ้นจากรูเพื่อมาอยู่บนต้นไม้ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าเราสามารถหาจิ้งหรีดได้เยอะมากครับ แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านจะเป็นอ่าแต่พวกตะขาบหรือพวกงูเงี้ยก็จะขึ้นมาอาศัยอยู่บนต้นไม้กับจิ้งหรีดเหมือนกันนะครับ ช่วงนั้นก็ต้องระมัดระวังดีในการเขาเรียกว่าหานะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนชอบชอบมากครับ ถือว่าเป็นอาหารอย่างหนึ่งที่ผมโปรดปรานมากนะครับจิ้งหรีดทอดเนี่ยครับ อ่าตอนนี้เราเจอเราเจอปัญหานะครับ เราเจอลมนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับ คือ ช่วงนี้มันก็เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเนาะก็จะจะมีลมพัดบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่เราจะทำการทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนจนกว่าเจ้าตัวจิ้งหรีดของเราจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ จะทำให้เขาเรียกว่า จิ้งหรีดของเรามี texture ในการกินที่กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ นะแล้วก็ทำการคนไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่านะครับ ก็พอ ทอดไปได้สักครู่แล้วนะครับ จิ้งหรีดของเราก็เริ่มเขาเรียกว่าออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เราจะ ทำการตักออกนะครับ เพื่อไม่ให้จิ้งหรีดของเราไหม้นั่นเองนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่ารสชาติเป็นอะไรแบบ อร่อยมากครับ ผมคิดว่าการที่เราหาเงี้ยอร่อยกว่าที่เราไปหาซื้อตามตลาดอีกนะครับ เพราะว่าเอ่อ ด้วยลักษณะการกินของเจ้าจิ้งหรีดพวกนี้คือมันกินใบไม้เป็นซะส่วนใหญ่นะครับมันเลยแบบทำให้จิ้งหรีดเราแบบ มีความน่ากินยิ่งขึ้นและไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าจิ้งหรีดของเราที่ทำการทอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตักใส่จานได้เลยนะครับ นี่ลักษณะจิ้งหรีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังทอดเสร็จนะครับ นะนี่นะครับก็เป็นเป็นจิ้งหรีดของเราที่ได้หามาเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ เรามาเขาเรียกว่าลองชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเหมือนวัยเด็กที่ผมเคยกินหรือเปล่านะครับ มาชมกันเลย ขั้นตอนสุดท้ายในการ หาจิ้งหรีดในครั้งนี้ครับคือการชิมนั่นเองนะครับ ว่าจิ้งหรีดเราจะมีรสชาติเหมือนวัยเด็กที่เราเคยกินหรือเปล่านั่นเองนะครับมาชิมกันเลยครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ อร่อยครับอร่อย คือว่า ช่วงนี้จิ้งหรีดเราอาจจะไม่ค่อยมันมากเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ ความกรอบหรือรสชาติหรือกลิ่นนี่คือไม่มีเลยครับ คือธรรมชาติมากจริงๆครับ นี่เป็นประมาณนี้ครับ แต่ปากนะครับ แต่ สิ่งที่ควรห้ามกินครับ คืออะไรรู้ไหมครับ นี่คือตรงนี้นะครับ นี่นี่คือขามันเองนะครับ ตรงนี้คือห้ามกินนะเพราะว่า มันอาจจะปักคอเราได้นะครับ นี่อันตรายเลยครับ เรากินครับ เรากินแค่ตรงถึงข้อต่อนี้พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับแล้วเราก็เอาขาที่เป็นนี่ออกเลยนะครับ โยนออกไปได้เลยนะครับ อร่อยครับ ออกรสชาติแบบ มันๆหอม ออกจะเค็มๆนิดหน่อยแต่คืออร่อยครับ อร่อยมาก เพราะว่าพวกนี้มันต้องกินกับพวกนี้อยู่แล้วนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับในการหาจิ้งหรีดในครั้งนี้นะครับ คือภารกิจของเราก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเนาะ ครั้งหน้าเราจะมาหาอะไรกันต่อไป รอติดตามได้เลยนะครับ ไปพบกันใหม่ครับแซงรีวิวครับ